สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 12 ตุลาคม 2566 ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับขึ้นอีกประมาณ 15 เหรียญ ซึ่งมาทดสอบแนวต้านที่ระยะสั้นที่ระดับ 1,875 เหรียญ จากความกังวลเรื่องสภาวะสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่ยังมีความรุนแรงมากขึ้น อย่างไรก็ตามยังคงคาดการณ์ว่าความตึงเครียดในครั้งนี้จะไม่ขยายไปสู่วงกว้าง จากการที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ให้คำมั่นว่า จะพยายามป้องกันการลุกลามของสถานการณ์การสู้รบในภาคตะวันออกกลาง รวมทั้งจะสร้างเสถียรภาพในตลาดน้ำมัน ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลงในเมื่อวานนี้ โดยสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนพฤศจิกายนลดลง 2.48 เหรียญ ปิดที่ระดับ 83.49 เหรียญต่อบาร์เรล โดยการลดลงของราคาน้ำมันยังบ่งชี้ว่า ตลาดไม่ได้มีความกังวลว่าสงครามครั้งนี้จะขยายไปสู่วงกว้างมากขึ้น ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าต่อเนื่อง โดยดัชนีดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าหลังขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 107.30 จุด ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่จะปรับตัวลดลงอ่อนค่าลงมา โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์ทำจุดต่ำสุดที่ระดับประมาณ 105.56 จุด ขณะที่เช้านี้ดัชนีดอลลาร์อยู่ที่บริเวณ 105.65 จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทอยู่ในทิศทางผันผวนในระยะสั้น โดยค่าเงินบาทปรับตัวแข็งค่าขึ้นเช้านี้มาอยู่ที่ระดับ 36 บาท 26 สตางค์ต่อดอลลาร์ สำหรับวันนี้คาดว่าค่าเงินบาทจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 36 บาท ถึง 36 บาท 60 สตางค์ต่อดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม ราคาทองคำไทยปรับตัวขึ้นจาก 2 วันก่อน หลังจากราคาทองคำไทยลงไปทดสอบที่ระดับ 32,000 บาทต่อบาททองคำ ดีดกลับขึ้นมาที่ระดับ 32,300 บาทต่อบาททองคำ ซึ่งได้รับอานิสงส์จากการปรับขึ้นของราคาทองคำโลก สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Core PPI ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ โดยวันนี้แนะนำให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐได้แก่ Core CPI ซึ่งคาดการณ์ว่าจะออกมาเท่าเดิม ส่วน Employment Claim คาดว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิมเล็กน้อย วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมี Technical Rebound ขึ้นมาอย่างชัดเจนเป็นวันที่ 4 โดยขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นที่ระดับ 1,875 เหรียญ ซึ่งราคาทองคำมีเส้นเฉลี่ยระยะกลางที่ระดับ 1,890 เหรียญ โดยหากราคาทองคำสามารถทะลุเหนือระดับ 1,890 เหรียญขึ้นไปได้ อาจทำให้ภาพรวมของราคาทองคำพลิกกลับเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นได้ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ระดับ 1,860 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 1,885 เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,860 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,850 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,885 เหรียญ ต้านที่ 2 1,895 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ